สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้หวยลาวนะครับ 3 มกราคม 2568 เป็นสูตรปักหลักนะครับ หลักร้อย10บนหน่วยบน 10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยกับหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ ก็จะเหลืออยู่4หลัก หลักละ2สูตร3ตัวกับ4ตัว งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ให้ไว้ ที่เข้ามาก็จะมีปักหลัก10บนนะครับ4ตัว แล้วก็ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัวกับ4ตัว เข้ามาด้วยกัน3สูตรนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ 3 มกราคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย3ตัวเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง มาดูสถิติครับ5งวดที่เข้ามา ปักหลักร้อยนะครับ3ตัว ได้เลข2เลข5เลข8หลักร้อย4ตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว6งวด ปักหลักร้อย4ตัว1 5 8 9สรุปนะครับหลักร้อย3ตัวได้2 5 8ก็4ตัวนะครับ1 5 8 9 2สูตรชนกันนะครับให้เหลือน้อยชุดลง มีตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรอยู่ด้วยกัน2เลขนะครับ เลข5กับเลข8ต่อไปเป็น10บน3ตัวนะครับสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดด้วยกันนะครับ ปักหลัก10บน3ตัว ได้เลข2เลข3เลข5 10บน4ตัว นี่เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมานะครับ จากสูตรนี้ ก่อนหน้านั้นอีก6งวดทั้งหมดเป็น7งวด มาดูสถิตินะครับ งวดล่าสุดนะครับคำนวณมา5 6 0 2เข้าเลข6นะครับหลัก10บน ปักหลัก10บน4ตัวงวดนี้5 6 0 2สรุปนะครับ10บน3ตัว ได้2 3 5 4ตัว5 6 0 2 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา1งวด2สูตรชนกันนะครับ มีเลข2ตัวแรกนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร อีกตัวก็เป็นเลข5นะครับ2กับ5สูตรต่อไปนะครับ หน่วยบน3ตัวเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดติดนะครับจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักหน่วยบนนะครับ3ตัว ได้เลข6เลข9เลข2ต่อไปหน่วยบน4ตัว สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว6งวดนะครับสูตรนี้ มาดูสถิตินะครับทั้งหมด6งวดที่เข้ามา ปักหลักหน่วยบนนะครับ4ตัว3 7 9 2 สรุปหน่วยบน 3 ตัว ได้ 6 9 2 4 ตัว 3 7 9 2 2 สูตรชนกันนะครับให้เหลือน้อยชุดลงนะครับมีเลข 2 กับเลข 9 นะครับที่เหมือนกันทั้ง 2 สูตร 2 ตัวบนตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกัน 4 ชุดใช้ 10 บนนะครับกับหน่วยบนจับคู่กัน ตัวแรกก็มาเบิ้ลนะครับ 2 2 นะครับ 2 9 5 2 แล้วก็ 5 9 สูตรต่อไปกันนะครับ 10 ล่าง 3 ตัว นี่เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้ว 1 งวดนะครับที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับก่อนหน้านั้นอีก 5 งวดรวมเป็น 6 งวด ปักหลัก 10 ล่าง 3 ตัว ได้เลข 4 เลข 7 เลข 9 ต่อไปเป็น 10 ล่าง 4 ตัวนะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้วถึง 2 งวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนนั้นอีกก่อนหน้านั้นนะครับอีก 6 งวดรวมเป็น 8 งวด สถิตินะครับงวดล่าสุดนะครับ 5914 นะครับคำนวณมา ก็เข้าเลข 9 นะครับ 10 ล่าง สรุปนะครับปักหลัก 10 ล่าง 4 ตัว 9 3 5 8 หลักสิบล่าง3ตัวนะครับได้4 7 9สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา1งวด4ตัว ได้9 3 5 8สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา2งวด ขอสูตรเก่าทั้งคู่นะ2สูตรชนกันนะครับ มีแค่เลข9นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร แล้วก็เราจะใช้เลข4นะครับจากสูตร3ตัวนะครับมาช่วยจับคู่2ตัวล่างตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกัน4ชุดนะครับ4 5 4 8 9 5 9 8ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณก็มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ